สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะไปเที่ยวกางเต็นท์กันนะคะ วันนี้นะคะ พี่โบไม่มาเพราะวันนี้นะคะ พี่โบเขาไปเข้าค่าย แล้ววันนี้ก็จะไป กางเต็นท์แอบส่องพี่โบกันนะคะ เดี๋ยวเราขอซื้อกาแฟแล้วก็เดินทางต่อกันเลยได้เลยค่ะ บ๊ายบาย
มันไม่ต่างเราไงแล้วก็อ้างแต่พ่อแต่พ่อ ก็ตัวดีเลย แล้ว
เอาก็ลูกยังเล็กเนาะ
มาอ้างแต่พ่อที่ไหนได้แม่ก็จัดการเลยปุ๊บปุ๊บ หาที่พักตั้งแต่ได้รับเอกสารแล้ว โธ่
วันนี้นะคะ เรามาส่งพี่โบแล้วนะคะทุกคน ถึงที่แล้ว นี่นะคะก็มีรถทัวร์3 คันนั่นเองค่ะ นั่นไงครูเก่ง
นี่พี่โบอยู่ค่ะนั่นไงเห็นพี่โบแล้วเห็นยางน่ะกระเป๋าอ่ะ
เห็นแล้วกระเป๋าไอ้นี่เหรอ
ไงกระเป๋าสีม่วงนอน
เห็นแล้วเขาไปกันเป็นแถว ไปแล้วน่ะตามครูเขาไปแล้ว อ๋อกระเป๋าไมเมโลดี้
นั่นไง ใช่ ไปแล้วไปแล้วพี่ Bonus ไปแล้ว
อ๋อพี่โบอยู่รถนี้ รถที่2แล้วส่งพี่โบเสร็จแล้วก็จะไปกางเต็นท์ของเรากันเลยค่ะ
พอฝัน นู่นป่ะนู่น
อืมใช่ตรงนั้นอ่ะ แต่ทำไมมันเยอะขนาดนี้ โอ้มันแฉะว่ะ โอ้รถเต็มเลยอะแบบนี้ คือเขายังไม่ออกกันหรือว่ายังไง
ขึ้นมา
เบา
ปัญหาคือ มันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่นี่แหละมันปัญหาคือเขื่อนเขาปิดประตูกี่โมง
มีช่วยถือหน่อยเจ็บมือ
วางไว้ก่อน เราไปถือถุงเงินขนม
เอามาทำไม รับไม่ต้อง ลองไป ดูท่านี้ก่อน
เปลี่ยนหน่อย
เร็วๆ ไม่เสร็จสักอย่างแล้วต้องถึง
อุตส่าห์แกะเลยนะเนี่ย
ทำไมใช้อันยาวเหรอ
น่ากินมากทุกคน
สองอย่าง
นี่
เล็กกว่ามี
ผักพร้อมนะคะ ข้าวเหนียวมาเยอะจัง <laughs> โอ้อันนี้วางไว้ตรงนี้
ไว้ในถุงนั่นแหละค่ะลูก ใช้ส้อมสิคะใช้ส้อม เผ็ดนะ น้องวีกินได้เหรอลูก
กินได้ค่ะแต่เราพ่อแม่ก่อน นี่นะคะไก่หุยแม่สั่งเยอะจัง นี่นะคะคือข้าวเหนียวก็จะเยอะมาก มีอันที่เหลือไว้ด้วย ข้าวเหนียวสั่งไว้ วันนี้น้องวีจะมาช่วยมามีทำผัดกะเพราค่ะ อันดับแรกต้องเด็ดใบกะเพราก่อน และตอนดึกจะไปดูพี่โบรอบกองไฟนะคะ แล้วพี่โบเขาเขียนบทยาวมากกว่าจะได้กลับบ้านเมื่อวานก่อนนะคะ มี ยำปลากระป๋องแล้วก็ กับ กะเพราผัดกะเพราแล้วก็ ผัดกะหล่ำปีใส่ ไข่ค่ะ แล้ววันนี้หม่ามีจะทำให้กินวันนี้ก็จะมาช่วยแม่เด็ดกะเพราก่อน นี่นะคะยำปลากระป๋อง ซื้อปลากระป๋องมาพอดี น่ากิน น่ากิน ขอผักได้ไหมเสร็จแล้วค่ะผัดกะหล่ำปีใส่ไข่ สามเมนูด้วยกันอุ้ยสามเหรอคะใช่ไหม1 2 3 1 2 3 4 4เมนูนะคะรวมถึงปลาดุกยายด้วยนะคะเมื่อเช้าปกติเขาไม่ได้กินเลยอ่ะต้องมากินในเต็นท์อีกแล้วอ่ะต้องมากินตอน ทำเต็นท์เสร็จตอนนี้ถ้ากินข้าวเสร็จทำอะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะจะไปดูพี่โบการรอบกองไฟกันคืนนี้นั่นเองค่ะ ขอกินข้าวก่อนนะ ตอนนี้นะคะเราก็รอพี่โบการแสดงแถวนี้ก่อนแล้วค่อยไปแถวแล้วค่อยไปแถวนี้แล้วค่อยไปแถวนี้พี่โบนะคะเรามาคอยดูกันว่าพี่โบจะออกแถวไหนค่ะ
พวกเราเงียบหน่อยนะดูเพื่อนแสดงหน่อยนะ
ไปแล้วเราไปรอดูกัน ตอนนี้นะคะคือมืดมากแล้วลืมถ่ายเมื่อกี้นะ นี่มืดมากไม่อยากให้เห็นเพราะเดี๋ยวกล้องมืด
พูดดังๆไม่ได้
นี่ค่ะห้องน้ำอยู่ทางนู้นแล้วก็
ว่าข้าไก่แล้วชะพูนตาที่เอ่ยนี่แม่ยายเอ่ยตามแจ้งว่าเชือดคอยายแล้วแก
นี่นะคะพี่โบยังมัธยมสี ม่วงค่ะ นะคะเขากำลังเล่นกันอยู่
ก็รอให้ฉันไปจังหวะหนึ่งก็ได้เต็ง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  เพิ่มไป200จบแล้วปรบมือ อ่ะ
ยังเลยอะยังไม่จบเลยอะยังไม่ถึงเลยยังไม่เริ่ม
ยังเหรอโอเค รอเล่น เอาเลย รอทำไมล่ะ มาตั้งนานแล้วเนี่ย แม่มาตั้งนานแล้วแม่มาตั้งนานแล้วเขารอดูอยู่นะ
ณโรงเรียนป่า
จริงๆแล้วแม่เข้ามาตั้งแต่5 โมงเย็น เชิญ
ณโรงเรียนป่าเขาไพพนา มีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จำนวน 3 คน
โรงเรียนและของเราน่าอยู่คุณครูใจดีทุกคน ยกเว้นและครูใจบุญคนเราทุกคนชอบไปโรงเรียนชอบไปโรงเรียนโรงเรียนจะ อะไรนะ เลิกได้แล้วครับ
เป็นเพื่อนกันชื่อว่ากนกยกทัพและขบขัน เขานั่งใต้ต้นไม้กันอยู่3 คน และก็นั่งคุยกันอย่างสนุกสนานหัวเราะเฮฮากันไป แต่สักพักกนกได้พูดขึ้นว่า วันนี้เราโดดเรียนไปดูหมอลำกันไหมมีข้าวว่างอยู่อะ
หมอลำเพลงอะไรหรอกนก
หมอใจแลกเบอร์โทรไงเห็นเพื่อนๆบอกพอแล้วสนุกมากเลยนะ
โอเคเลยกนกเดี๋ยวตอนบ่ายเราไปดูกันนะ
อย่าไปเลยโดดเรียนเป็นสิ่งที่ไม่ดี เดี๋ยวจะโดนทำโทษนะเพื่อน นี่แกจะกลัวทำไมถ้าแกไม่ไปแกไม่ต้องมาเล่นกับพวกเราอีก
ใช่ทำไมทำตัวเป็นแม่พระแม่สีแบบนี้ล่ะ
แม่พาแม่บีด้วย
อย่าไปเลย เดี๋ยวครูเห็นจะถูกทำโทษนะ อย่ามายุ่งณเที่ยงครึ่งประตูหน้าโรงเรียนป่าเขาไพพนากนกและยกทัพก็โดดเรียนไปดู หมอลำกัน2 คน
ณเที่ยงครึ่ง ไปดูหมอลำกันสองคน น้อยอ่อนแอนแม่นสาวสวรรค์สารวันตาคมสนาสมเทนอนอ หอมดอกผักแยงยังฟ้าแรงหกลงมาแอบแม่เขียดนา เราอยากสลาหกวันวันจบ
ดีใจจังออกมานอกโรงเรียนโดยครูไม่เห็นแล้วยายขบขัน มันกลัวจนขี้หดตดหาย
โอ้โหขี้หดตดหาย ขี้หดตดแตกนั่นแหละ
ใช่เอนั่นมันกลัวอะไรดีเหมือนกันนะเราต้องออกมาบ่อยๆแล้วล่ะ
ออกมาบ่อยๆเลย
ได้สิงั้นเราชวนเพื่อนมาเยอะๆจะได้สนุกกันมากกว่า2 คน
โอเคเลยกนก
สนุก
ซื้อตั๋วเข้าดูหมอลำเลยเรา
ไปดูหมอลำบอกว่าอย่าขอหมอลำบอกว่าอย่าขอหมอลำไม่รู้หมอลำหมอลำแบบไหนสนใจแล้วก็ไม่สนใจสนใจแล้วก็ไม่สนใจแล้วหมอลำแบบไหนไม่รู้ไม่บอกไม่เคย ชอบแบบล็อกกันโลเฮ้ถ้าชอบแบบล็อกกันโลเทคโนเทคโนแล้วทำไมเเดินนำดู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 
เข้าสู่การแสดงค่ะ
ถอยหลังถอยหลังสองเก้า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  ถอยหลังสองเก้าผู้ปกครองถ่ายรูปด้านหน้าเวทีได้นะครับ เพราะเราจะไม่เห็นลูกสาวเราทำอย่างนี้อีกนะครับถ้าโตแล้วก็จะไม่เห็นนะครับ คนตัวเล็กอยู่หน้าคนตัวใหญ่อยู่หลังจะได้มองเห็น อะไรนี่เป็นไรเอาเลยเอา เหลือกี่นาที ไม่เอาตัวที่สิเอา จบยัง มาเดิน
แล้ววันต่อมาณกลางสนามโรงเรียนป่าแถวไพพนา นักเรียนก็ได้เข้าแถวกันอย่างเป็นระเบียบที่หน้าเสาธง
แถวไม่เรียน
ครูประจำชั้นจึงได้เรียกพบนักเรียนที่โดดเรียน ในคาบบ่ายของเมื่อวาน
เอาแล้วโดนเรียกแล้ว นักเรียนจะเล่นกันด้วย นักเรียนไทยพนา พรุ่งนี้เจอกันแน่นักเรียน พรุ่งนี้เราจะเป่าปลุกตื่นตี 3:30นะจ๊ะ
นักเรียนที่โดดเรียนในคาบบ่ายของเมื่อวานให้มาพบครูที่ห้องปกครองเดี๋ยวนี้
โอ้โห
เธอโดดเรียนก็ คือหนู ก็เสียละ
ครูตั้งใจหน่อย
แบมือมัน
นี่แหละนี่แหละตีไปสองทีพอ
กลับห้องไปแล้ว อย่าทำอีก
โอ้ผู้ปกครองน่ารักจังเลยอ่ะ ตีแบมือตีอ่ะ และแล้ว เหลือเวลาอีก2 นาที
ณห้องเรียนประถมศึกษาปีที่ 4 เพื่อนๆจึงพูดกับกนกมายกทัพว่า ทำไมพวกเธอทำแบบนี้ไม่รู้ยังไงว่ามันเป็นสิ่งไม่ดี
ใช่
เราเตือนพวกเธอแล้วแต่เธอก็ไม่เชื่อ ก็เราไม่รู้นี่ว่าครูจะจับได้
ทำไมไม่รู้
งั้นต่อไปนี้เราจะไม่โดดเรียนแล้วเราจะตั้งใจเรียนเป็นเด็กดี
ดีมาก
ใช่ เราต้องตั้งใจเรียนเพื่อให้พ่อแม่ภูมิใจในตัวพวกเรา หลังจากนั้นพวกเขาทั้งสามคนก็ตั้งใจเรียนมาตลอด ไม่เคยโดดเรียนอีกเล แล้วยังมีน้ำใจต่อคนอื่นอีกด้วย จบบริบูรณ์
เฮ้ปรบมือ กลับเข้าที่ ทำความเคารพประธานในพิธีครับ
ตอนนี้นะคะ ก็เช้าแล้วนะคะ เราจะเราเก็บเต็นท์แล้วก็จะเก็บอะไรขึ้นรถหมดเลย แล้วก็จะกลับบ้านแล้วก็จะไปโรงเรียนแล้วก็จะไปรับพี่โบกันค่ะ ตั้งแต่เมื่อคืนที่เราไปดูพี่โบกันมาใช่ไหมคะ ไปแอบส่องด้วย พี่โบคือเห็นเราตั้งนานแล้วนะจะไปแอบส่อง
เห็นพี่โบแสดงไหมคะ
เห็นพี่โบแสดงไหมคะ เดี๋ยวขึ้นรูปไว้ข้างล่างเลยค่ะ
แล้วน้องวีเห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
ชอบไหมคะ
ชอบมากเลยค่ะวันนี้ สนุกด้วย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องกับ Bonus and Venus ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย